สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือตัวละครเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ใส่ ใส่หมด ใส่มาเลยดูดิ โอเค ไม่ได้ ใช่ไหม เปิด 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 เปิดไม่ได้ ไป ไปเลย let's go โอเค ไป ไป โอเค ไป ไป ไปให้ถึง โอเค โดด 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 โอเค โดดเสร็จแล้ว ไปต่อ ไปต่อเลย let's go ไป อย่าเข้าใจผิดไปตรงนั้นนะ ต้องมาทางนี้ นี่อย่างดีที่เราแบบเปิดไฟไว้ ใครไม่รู้วิธีการเปิดก็ถือว่า ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะเขาก็เพิ่งเรียนรู้ใหม่ ใครเนี่ย อ๋อ เป็นประเทศอะไรไม่รู้อะ มีอยู่สองประเทศที่ประเทศเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่ประเทศเดียวกัน จะไปก่อน เราจะไปก่อน รอด รอดเฉย รอดได้ไง ไม่รู้ ว้าย เดี๋ยว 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 อ้าว บั๊ก เอา แล้วก็ตาย ตายแปลกกันแปลก ตายแปลกมากเลย คืออะไรอะ ถ้าเราไม่ใส่รองเท้าไปก็คงแบบเกาะไม่ได้หรอก ไป โอ้ เฮ้ย เจอประเทศไทย ใช่หรือเปล่า นี่ไง อันนี้ทำอะไรอ่ะ โอ้ เอาน้ำจากตรงนี้ได้ เราสามารถกินน้ำได้นี่ไง ดื่มก่อน ดื่ม ดื่มได้เลย หมดแล้ว แค่นี้ โอเค ได้เลยแล้ว เดี๋ยวไปดีกว่า ไอคนที่ไปประเทศไทยเขาไปอยู่ไหนแล้วอะ ประเทศไทยอะ ไปดีกว่า นี่ไง เจอประเทศไทยแล้วนี่ไง คนนี้อะ เป็นคนไทยเหรอ นายอะเป็นคนไทยเหรอ อ๋อ คนไทย แล้วเขาไปไหมน่ะ ไปอยู่ มาเร็ว เราจะไปกับคนไทย เราไม่ไปกับคนลาว มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย รอด้วย รอด้วย ติด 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 โอ้โห ติด เอา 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 อย่าติดบ่อยสิ ติดด้วยอะ โอ้โห เขาไม่รอเลย แล้ววิธีการวิ่ง วิ่งยังไง วิ่งได้ไหมอะ เอา ติด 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 ไป มาแล้ว เอา เขาเลือกใครอะ ไป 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 โอ้ สงสารมากเลย เราห้ามตายเด็ดขาด ไม่งั้นจะจากเพื่อน อยากขอคนที่เป็นคนไทย เพราะว่าเขาเป็นคนไทยไง อุ๊ย อุ๊ย ทำไมมันลื่นจัง เจอกับประเทศที่ เฮ้ย ตรงนี้แหละที่ตาย ยังไงอะ มาหรือเปล่า อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ เห็นบันได โอ้ย บันไดอีกแล้ว ดูยังไงก็เสียว เอ้ย เดี๋ยว แล้วตกลงไปตายเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ มัน ไม่ เพื่อนๆ สู้ๆ สู้ๆ โอ้โห รอดได้ไง กินน้ำสิ เราห้ามกินน้ำหมด เพราะว่าน้ำมีจำกัด อุ้ย โอ้ แล้วก็น้ำแข็งมันโยกด้วยไง สูงจัง สูง สูง สูงเกิน ไม่ เดี๋ยว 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 เราคิดว่าเรามาผิดทางหรือเปล่า แต่ก็ดี แต่เราก็ต้องลงไป ลงไป ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลย เรามีแค่ไม่กี่ชีวิตเอง เฮ้ย อุ้ย ตก ขึ้นได้ไหมอ่ะ คือทำไมมันไม่โดดเร็วอ่ะ โอ้ ดื่มน้ำก่อน โอเค ไม่ใช่ โอเค น้ำเหลือแค่ 10% โอ้ เกือบตกเลย เนี่ย มันติดอะ หรือเราอ้วนเกินไปก็เลยเดินไม่ไหว เออ ไฟเริ่มทำงานแล้วจ้ะ นี่ ไปต่อ โอ้ เพื่อนไปแล้วทางนั้นน่ะ โอ้ยเนาะ มันติดบั๊กบ่อยแท้ มันก็บ่อยเกิน อะไรของมันวะ เอ้า เดี๋ยว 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 อ้าว แล้วเราจะเข้าทางไหน เอ้า ทางนั้นก็ไม่บอก มันก็เอามาสลับสองที่เลย เดี๋ยวขอเปิดไฟก่อน มืดอะ มืดจัง เออ ไปทางไหนต่ออะ เดี๋ยวเราว่า โอ๊ย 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 เฮ้ย ติด โอเค ทางไหน อะไรบินเข้าตาเนี่ย ขอคิดก่อน มืดเกิน โอ้ย พลาดเกือบไปแล้ว เจอคนไทย อะไรวะ ทางไหนอะ ทางนี้หรือเปล่า โอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทางด้านบน ด้านบน ด้านบน โอ้โห โอ้โห ไป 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 คนไทย เราไปเจอสามคนละ สามคน ไม่ใช่ สามคน เจอกันหลายคนละ โอ้ย ไป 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 มาเร็ว มานี่ไง มิงเราอยู่นี่ เราอยู่นี่ ทำไมคนนั้นเขาอยู่ตรงนั้นอะ ไม่รู้ อ่ะ ถึงแล้ว หรือเขานิ่ง นิ่งเฉยๆ เหรอ ฮัลโหล อ้าว ช่างเถอะ เราจะไปแล้ว ไปแล้ว มืดมาก แต่ดีที่ตรงนี้คือมีแสง แสงของอะไรไม่รู้ เราจะเร่งเพื่อแบบ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป ไม่ยาวก็ต้องแบบ ก็ต้องอยู่ใน YouTube ไม่ได้ หนักไป เฮ้ย เจอคนนั้นละ ไป ไป ฮึบ ฮึบ เอ้ย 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 โอ้ย โหย เดี๋ยว ถึงละ แล้วไปไงต่อ มืดอะ อันนี้หรือเปล่า ไปทางนี้ ไม่รู้ โอ้ย เสียวอะ เราคิดว่าเรามาผิดทางหรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกกลัว กลัวว่ามีสัตว์ประหลาดอะไรมา ไฟมันไม่ติดบ้างเนี่ย ถึงนี่แล้ว อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เราว่ากระโดดแล้ว เอ้า ไฟ ไฟจงมา ไฟมายากจังเลย ทำไมต้องมาเป็นตอนกลางคืนด้วยเนี่ย ไม่เห็นเลย แล้วแถมกระโดดยากกว่าเดิมอีก โอ้โห หัวใจจะวาย โอเค ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บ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  บาย